สวัสดีเพื่อนๆของ Wasan พาทัวร์นะครับช่องวสรรค์ พาทัวร์ วันนี้ตามที่สัญญากันไว้คือ วันเนี้ย ผมได้กุญแจ ห้องยิมละ ยิมเพื่อนๆเห็นไหมข้างหลังผมเนี่ยคือ เครื่องออกกำลังกายที่ได้มาตรฐานที่สุด ของการ เขาเรียกว่าการ exercise การออกกำลังกายแบบมาตรฐานเครื่องออกกำลังกายแบบมาตรฐาน นี่เลย โอ้แบบ ปึ๊กๆนะเมื่อก่อนตรงนี้ จะมีกระสอบทรายด้วย มีกระสอบทรายตรงขวามือผมนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละเขาไม่ส่งเสริมให้คนชกมวย <laughs> ไปออกกำลังกาย เผาผลาญนะครับ ก็ วันนี้คือผมได้กุญแจมาละกุญแจห้องยิมเนี่ย เพราะว่าเพื่อนมันลืมบอกมันลืม แล้วก็เอามาไว้ที่เดิม คือเราสามารถเข้ามาใช้บริการได้ทุกวัน แล้วก็วันนี้มีอะไรให้เล่นมั่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมอันนี้เป็นสวัสดิการของบริษัทแล้วก็ของ โครงการนี้นะครับของโครงการเหมืองเนี่ย ก็คือเครื่องเล่นแต่ละตัวละตัวนี่โอ้โหแบบ หนักๆทั้งนั้นเลยหนักๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น ยกกล้าม เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมเรียกชื่อไม่ถูกสักตัวหรอกมีแต่ อันเดียวเวท ก็ เพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นนะก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่า ตัวนี้มันเล่นยังไงเล่นยังไงให้มันถูกต้องเพราะผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องเครื่องออกกำลังกายพวกนี้เลย มีแต่เล่น จริงๆแล้วเล่นถ้าเล่นให้มันถูกหลักเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วมาก แต่ถ้าเราเล่นไม่ถูกหลักเนี่ย เล่นเป็นเดือน2เดือน3เดือนมันก็ได้แค่นั้นแหละมันก็ได้แค่เล่นมันจะไม่เห็นผล เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้ เกี่ยวกับเครื่องเล่นพวกนี้ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันมั่ง จะได้ทำให้มันถูกต้องจะได้เล่นให้มันถูกต้องตอนนี้พุงมันใหญ่ คุณหมอบอกว่าให้เอาลงสัก15กิโลนะ แล้วคุณจะ ร่างกายคุณจะ perfect โอเค โอ้โห15กิโลเนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะว่าไปแล้ว ถ้าเราไปหาเครื่องดื่มอะไรต่ออะไรที่มากินให้มันลดมันก็โอเคนะมันก็ลดได้มันก็ช่วยได้ ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่า ร่างกายมันจะไม่สมบูรณ์มันต้อง มีการออกกำลังกายต้องฟิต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 ร่างกายอันนั้นของกินนั้นเป็นส่วนเสริม แต่จริงๆแล้วถ้าให้ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายให้เหงื่อมันไหลให้มันเผาผลาญไขมันเนี่ย ไปเดี๋ยวผมจะพาชม ว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรมั่งไปเพื่อน ครับเพื่อนๆก็ เริ่มต้นไฮไลท์ตัวนี้เลยนะ เนี่ยเขาเรียกตัวอะไรเขาเรียกเครื่องเล่นอะไรเพื่อนๆลอง คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะว่า เครื่องเล่นตัวนี้มันเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย สำหรับเล่นกล้ามหน้าอกอ่ะ เหมือนกับ กล้ามหน้าอกเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ก็ นั่งเอาหลังยันตัวนี้แล้วก็ อ๋อเขาใช้เท้าถีบตัวนี้ถีบเพื่อให้มันยันเพราะมันมีตัว สลิงที่ ตั้งความแข็งความอ่อนใช่ไหม ตั้งความแข็งความอ่อนไว้ ถีบเหมือนออกกำลังขาเหมือนออกกำลังขา ออกกำลังขา เครื่องนี้มันมีสองตัวในตัวเดียวกันนะมีสองเครื่องเล่นในตัวเดียวกัน เนี่ยไอ้นี่ก็ ดึงใช่ไหมดึงลงมาจืด จืด จืดเนี่ยเราก็นั่งตรงนี้ นั่งหลังพิง แล้วก็มันจะมี อีกอันหนึ่งที่โค้งๆอ่ะ อันนี้ก็ เหมือนกับ ดึงอ่ะดึงจากข้างหลังมา เป็นการเล่นกล้าม เล่น เหมือนกับสะบักจมอะไรต่ออะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็ เป็นเวท50กิโลกรัมนะข้างละ ไม่ใช่สิ 0.5 อันนี้มันกี่กิโลเดี๋ยว5กิโลป่ะ 0.5 เนี่ยมันคืออะไรเพื่อนๆน่าจะเป็น5กิโลอ๋อ5กิโล 0.5 ประมาณ5กิโล5กิโลตัวเนี้ยข้างละ5กิโลก็เป็น10กิโลใช่ไหม อันนี้ก็ เล่นแบบไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาเล่นแบบไหนเนี่ยมันมี ที่นั่งก็มีที่พิงก็มีโอ้ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้เอาไว้แขวนลูกตุ้มเวท อันนี้ก็เป็น ในที่ เรียก อะไรที่เอาใส่ตุ้มอ่ะใส่ ยกน้ำหนัก ไว้ใส่ลูกยกน้ำหนัก ส่วนตัวนี้ก็ ซิทอัพใช่ไหม ซิทอัพอ่ะนอนเอาหัวลงมาข้างล่างเนี่ย เอาขาเกี่ยวไว้แล้วก็ ดึงเล่นหน้าท้อง นี่ก็จะเป็นเวทนะครับลูกเวท มี หลากหลายมากเลย <coughs> ใหญ่สุดก็น่าจะ กี่กิโลนะ25 กิโลเพื่อนๆ <coughs> โอ้โหยกไม่ขึ้นเพื่อนโอ้โห25 กิโล โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหเพื่อน ยกไม่ไหวเพื่อน โอ้โห ลูกนิดเดียวเองแม่งโคตรหนักเลย ลูกนี้เท่าไหร่ ลูกนี้22สูงสุดก็มี25นะครับ นี่ก็เป็นจักรยาน จักรยานยุคพัฒนาควรค่าแห่งการเลือกใช้ <laughs> เนี่ยใครที่ชอบปั่นนักปั่นโอ้โหนี่กล้ามเนี่ย กล้ามขา ตัวนี้ก็เป็นเล่นซิทอัพ นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่ง ดึงนะเนี่ยเหมือนกับชักเขย่อดึงจืด จืดจืด นี่ไงเพื่อนๆไอตัวหนักเลยตัวนี้ไอตัวนี้ถีบเลยนะ ตัวนี้นี่ ไม่ธรรมดานะ เพื่อนๆดูสิ โอ้โห แต่ละตัวแต่ละตัวนี่แบบ โน่นลูกสีน้ำเงินนะ20 โล เขียว10 โล เหลือง15โล ก็ลองคูณกันดิ20 15เป็น35 45โลเนี่ย3ลูกนะ ข้างละ45โล45บวกไอ้ตัวดำนี่ไปอีก5โล เป็น50โล มีใครยกได้มั่ง ข้างละ50กิโล โอ้โห <coughs> อะไรจะปันนั้นพ่อคุณเอ้ย พี่นี่ไปไม่ไหวแน่ อันนี้เป็นลู่วิ่งที่เราจะ มาเดิน วันนี้ผมจะมาเดินตัวลู่วิ่งนี้แหละ แล้วก็ จะไป เล่นในตัวนู้น เพื่อที่จะ เล่นออกกำลังกายแขนนะ ตัวนู้นออกกำลังกายแขนไหล่บ่า หน้าอก แล้วก็ตัวนี้ นะจริงๆแล้วสำหรับผู้หญิง จะโอเคมากเลย สำหรับผู้หญิงนะ โอ้โหเราก็เล่นได้ใครๆก็เล่นได้ อันนี้ มันเหมือนกับบาร์ เป็นเหมือนกับบาร์เพื่อนๆเห็นไหมข้างบนมันมีที่โหนที่นั่นด้วย มันเป็นขั้นเป็นขั้นอ่ะ มันเล่นเป็นขั้นเป็นขั้น เห็นที่ใส่รูอันนี้เป็น อ๋อมันเป็นเหมือนกับ โหนบาร์เป็นบาร์โหน เป็นบาร์เป็นบาร์ เป็นบาร์โหนอันนี้ก็ดีนะ มันก็ดีแล้วก็มีที่ไอ้ยกน้ำหนักด้วย อันนี้จะเป็นที่รับใช่ไหมรับยกน้ำหนัก เอาความสูงเท่าไหร่ ยังไง ครับเครื่องเล่นแต่ละตัว ก็นี่เลยครับแล้วก็มีกระจกรอบ อลังการมาก อลังการมากเลย เมื่อก่อนตรงนี้จะมีกระสอบทรายด้วย เอาไว้เตะ <laughs> เอาไว้ชก แต่เขา ไม่รณรงค์ ให้ใช้ความรุนแรง พาชมอีกรอบ มาครับเพื่อนๆเรามาดูกันที่ว่า <coughs> เจ้าเครื่องตัวนี้มันเล่นอะไรได้มั่ง เป็นยังไง ผมจะ มาเล่นเจ้าตัวนี้จะมาเดิน ก็ เรามาดูกันว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้มันเล่นอะไรได้มั่ง แล้วก็ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกัน ครับมีใครที่มี ความรู้เกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกายพวกนี้ก็ แนะนำกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอเนาะ เป็นจอ ส่วน ตัวนี้น่าจะเป็น ปุ่มเริ่มนะครับปุ่ม start ปุ่ม start stop แล้วก็ เนี่ยปกติ จะเอา speed เท่าไหร่ จะเอา เร็วหรือจะเอาช้า ตัวนี้ก็ปรับ up down ได้ตาม แมนนวล นี่ก็จะเป็น พัดลมนะครับพัดลมตรงเนี้ย นี่จะมีวัดคลื่นหัวใจด้วยเนี่ยตรงเนี้ยขาวๆเนี่ย เป็นเซ็นเซอร์ โอ้ยมันดีนะตัวนี้มีดีเนี่ยคือ สามารถกดปุ่มไวช้าตรงนี้ได้ รุ่นนี้เขาท่าเนี่ย up down manual ตัวนี้ก็จะแบบ อัดเหมือนอัตโนมัติอะ ไป เรามาลองกันดิเราลองเปิดเครื่องกันดิ ตัวนี้ ก็เสียบปลั๊กแล้ว ก็มาเปิดตัวนี้ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์หน้าจอขึ้นมา ประมวลผลปั๊บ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  แล้วเราก็ จะ ตั้งไปที่ slow เริ่ม ครับก็ วันนี้ก็คง พอเท่านี้ก่อน ออกกำลังเบาๆไปก่อนนะครับวันนี้ ออกกำลังเบาๆนี่ยังได้ energy นะ ได้ รู้สึกว่ามันตัวมันเบาเบาขึ้น รู้สึกว่าตัวเบาแล้วก็ เหงื่อได้เหงื่อ เอาไว้เดี๋ยว วันต่อๆไปก็ค่อยพัฒนาขึ้นไปทีละหน่อยทีละหน่อย ตอนนี้ก็สายละ สระว่ายน้ำเราก็ ไม่มีใครมาเล่น ยังไม่มีใครมาเล่น ก็มีการดูแลนะ รดน้ำ ต้นยงต้นหญ้า วันนี้ก็คง เล่นเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยววันต่อๆไปค่อยขยับขึ้นไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะ ขอดื่มน้ำก่อนนะ จริงๆแล้วมันมีเครื่องเล่นหลายหลายหลายชิ้นหลายตัวที่ผมเล่นนะ แต่ที่ไทย ทำคลิปออกมามีแค่ ลู่วิ่งกับปั่นจักรยาน ก็คือมันมีเพื่อน มันมีคนชาวอินเดีย ที่เขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์ที่เนี่ย เขาก็มา ออกกำลังกายด้วยมาเล่นด้วยเราก็ไม่กล้าถ่ายนะไม่กล้าถ่ายกลัวว่าเขาจะไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วก็ไม่ได้ถามเขาด้วยนะว่าเขา จะมีปัญหาไหมถ้าเราเกิดเราถ่ายคลิป แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันต่อๆไป เดี๋ยววันต่อๆไปผมจะทำคลิปออกมาทีละอย่างทีละอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกัน เมื่อกี้เขาก็มาเล่นเล่นเวท เขาก็มาเล่นเวท เล่น กล้าม คนนี้เขามาเล่นกล้าม แต่เรามาเล่นให้ หน้าท้องยุบ เอาไขมันส่วนเกินออก นี่เป็นวันแรกที่เข้ามาเล่น ก็ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิด วันต่อๆไป ได้มาเล่นอีกแล้วก็ได้มาว่ายน้ำ เดี๋ยวทำคลิปสนุกๆมาให้เพื่อนได้ชมกันอีก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาชมห้องยิมแล้วก็ออกกำลังกาย เล็กๆน้อยๆในห้องยิมนะครับ ก็สุดท้าย ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาเป็นเพื่อนกันนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิป จะให้ทำคลิปอะไรยังไงในเหมืองเนี่ย ในเหมืองในโครงการ ที่ ประเทศโมซัมบิกแอฟริกาเนี่ย ให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ผมจะ นำ คลิปที่เพื่อนๆอยากจะได้เห็นเอามาทำคลิปมาฝากเพื่อนๆกัน สำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ